ครับก็สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมา ชมวิธีการนะครับ ตอนกิ่งนะครับ เคล็ดลับมันอยู่ตรง ควั่นทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ขูดยางออก สมมติว่าผมจะตอนกิ่งขนุนนะครับ ตอนกิ่งนี้ ผมก็จะควั่นทิ้งไว้นะครับ ก็จะเอาบริเวณนี้นะครับ ควั่นทิ้งไว้สัก เจ็ดวันครับ นี่แหละครับ อาจจะขูดเบื้องต้นก่อนนะครับ เราทิ้งไว้ก่อนนะครับ สัก สิบเจ็ดถึงสิบวันนะ หรืออย่างน้อยที่สุดสัก สามวันนะครับ ที่ผมเคยลองทำนะครับ แต่จะให้ดีทิ้งไว้เป็นนู่นนะ สัปดาห์นะครับ เสร็จแล้วเราจะกรีดนิดนึงนะครับ เพราะว่ารากจะออกบริเวณนี้ กรีดไว้สัก สี่แผลนะครับ เข้าไปสักครึ่งเซนนะครับ มันมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้อง เอาแปรงสีฟันมาล้าง ล้างยางออก รากเขาจะออกบริเวณนี้นะครับ อีกเจ็ดวันเรามา ล้างยางออกแล้วก็ขูดซ้ำอีกรอบ แล้วก็ใช้น้ำยาเร่งรากเอ่อ อาร์ สิบห้า นะครับ ที่ผมเคยใช้นะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้สัก เจ็ดวัน เดี๋ยวผมจะมาทำการตอนนะครับ วิธีการ หุ้มนะครับ แล้วก็ทาน้ำยาเร่งราก แล้วก็ ขูด ยางออก นะครับ เดี๋ยวรอติดตามใน อี พี ที่สองนะครับ